โอเคครับทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เราได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมนี่เป็นไงเออผมไปทำมานะครับผม วิดีโอที่แล้วโอ้โหนี่ครับ วิดีโอที่แล้วเราทำใกล้จะเสร็จแล้ววิดีโอนี้ ผมเอาให้เสร็จเลยนะครับยังไงก็เสร็จครับท่านผู้ชม ฟาเสร็จฟาหนีเดี๋ยววิดีโอนี้จะรู้สึกว่าอ่าถ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะไปย้ายรถ รถเล็กมานะเขาบอกว่า เขาให้เอารถรถขุดเล็กอะท่านผู้ชม อ่ารถขุดเล็กมาทำงานเนาะเดี๋ยวผมจะลองไป เอาไอ้ อ่ารถหน้าตัก ไอ้หน้าตักหลังขุดที่เป็นตีนตะขาบอะของของ เจ ซี บี อะเอาเอาลองมาทำดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะ ปึ๊บโอเค จะเสร็จแล้วก็จะแปดแล้วยู ฉลองอย่างนี้มันต้องฉลอง อย่างนี้มันต้องฉลอง เนี่ยครับโหทำมาหลายวันหลายคลิปมาก คือตักใส่ดัมแม่งแบบ นานจัดจนผมต้องโยนเอาอะ ขนาดโยนยังไม่เสร็จอะท่านผู้ชม หลายบุงกีจัดเลยอะ เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเสร็จเรียบร้อยโอ้โหสักทีเถอะ มาเดี๋ยวปีนคันนาโชว์ท่านผู้ชมเลยเนี่ยปีนคันดินโชว์ท่านผู้ชมเลยมะ อืม เป็นไรแท้อืมอืม เสร็จยากเสร็จเย็นแท้อืม อืม เสร็จยากเสร็จเย็นแท้ โอ้อะไรวะ โอ้ย เอามันจะทะลุทำไมเนี่ย เอา มันมึนอะไรของมันเนี่ยโอ้โห เอา เออเอา เรียบร้อยโอ้โหขอบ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 โอ้โห โอ้โหมึงบอกให้ผมเอาไมโครเล็ก ในสภาพแบบนี้นะ บ้าเถอะ มันบอกให้เราเอาแมคโครเล็กในสภาพงานแบบนี้ <laughs> เออ มันต้อง เจ ซี บี แล้วแหละแบบเนี้ยโอ้โห แล้วก็ผมน่าจะวางระบบท่อน้ำมันเนาะ เอาลองมาดูไหม ลองมาดูไหมท่านผู้ชมแต่ผมมองว่า เจ ซี บี นะ อ่ะ เจ ซี บี ผมมองว่า เจ ซี บี แหละไม่ไหวอ่ะ ถ้าจะเอาไอ้นี่ไม่ไม่ไม่ไหวครับ เนี่ยเนี่ยตอนแรกผมว่าจะเอารถคันนี้ไม่ไหวครับหรือจะเอามาลองดูไหมสักวิดีโอหนึ่งอ่ะ ลองให้ท่านผู้ชมดูก็ได้สักวิดีโอหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ลองทำงานเลยเนี่ยนี่นี่คันนี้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 อ่ะ คันนี้คันนี้อ่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคันนี้นะ เอาไหมบุ้งกี่มันกระติดเดียวนะเอาไหมล่ะ เอาไหม เอามามามา เอาสักหน่อยไหมเพราะว่าเรายังไม่เคยลองดูมันทำงานเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดับเครื่องยนต์ไว้ก่อน อ่าโอเคนะเพราะว่าเรายังไม่เคยลองดูเขาทำงานเลยท่านผู้ชม โอ้โหนานชิบหายเลย อันนี้ภายในนะครับนี่ภายในขับแบบ เออเขาเรียกว่าโอ้ฝั่งนี้เดิน อ่าเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปแล้วกันนะครับมันไกลครับผมมันมันไม่ไกลหรอกแต่มันช้านะเดินช้า นี่ คือโอ้โห เฮ้ยมีงีดงีดด้วย ลองดูไหมอันนี้เอามาลองเฉยๆนะ ไม่ได้เอามาทำงานจริงๆนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาเรื่องนะเฮ้ย แต่เป็นขับยากว่ะ เฮ้ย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  ลองดูครับลองดู เอาเฮ้ยเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้เนี่ย ผมยังไม่เคยลองเลยว่าขุดจะขุดดีขนาดไหน เฮ้ยหมุนดีจังวะ เฮ้ยหมุนเลย เฮ้ยอุ้ยหมุนเฮ้ยหมุนแรงยังอ่ะ โอ้โหไม่ขับอย่างยากเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูบุ้งกีดิ อ๋อ โอ้ดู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 การ control นะ เหมือนกันแหละ control อ่ะ เฮ้ยผมกดลงเนี่ยโอ้ โอ้ย เออเอ้ยมีคอมเมนต์บอกว่ารถเอ่ออันนี้ก็สามารถที่จะ ยืด arm ได้ใช่ปะ เดี๋ยวผมลืมว่ะ อ๋อนี่ไง อ๋อโอเค อ๋อ งั้นขออนุญาตยืดอาร์มแล้วกันนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่างลึกอ่ะ โอ้ เฮ้ยแต่อ๋อถ้าเราถ้าเราไม่ได้ขุดลึกเราก็ ไม่จำเป็นต้องยืดอาร์มยาวครับ เอาเอาแค่นี้พอ ดูภายในนะท่านผู้ชม นี่อันนี้ภายในนะครับ เฮ้ยดีนะ น่ารักดีว่ะ น่ารักดีว่ะเนาะ เออด้วย เอ้ยน่ารักดีน่ารักดี แต่ว่านานครับอ่ะเดี๋ยวจัดให้วิดีโอหนึ่งเลยแล้วกัน โอ้โห นี่มันน่ารักจริงๆว่ะเออรถขุดแบบน่ารักเนาะเออเฮ้ยดีเว้ย รถขุดแบบน่ารักอืมดูกันครับนะ ดูเสียงปั๊มนะครับ เร็วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูนี่มันเขียวยัง โอ้โห เฮ้ยมุมกล้องผมมันมันไม่วิ่งตามอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยผมดันแล้วนะเห็นไหม เออ ให้ผมทำไงมันมันไม่หมุนตามไอ้มัน คือผมดันคือจอยมันรวนนะครับ ไอ้ปุ่มนี้น่าจะพังมาแล้วล่ะ เดี๋ยวได้แม่งได้ส่งเคมอีกผมว่านะ โอ้ดันไปมันก็ไม่ไปเลยมันเป็นที่อะไรวะท่านผู้ชม มันรวนหรือว่ามันอะไรวะ ไปให้หน่อยดี เอาให้หนึ่งวิดีโอเลยครับผม ดูกลัวกลัวจะขุดไปได้ กลัวจะขุดได้ แต่ละนิดโอ้โหยาวยิบหายเอ้ยติดอะไรวะ แต่ว่ามันไว้ใช้สำหรับในสวนนะครับรถแบบนี้ ขุดก็ได้ตักก็ได้นะครับดีมากเลยไว้ใช้ในสวน นะครับผมรถแบบนี้นะครับ ไม่เหมาะหรอกกับงานแบบนี้ ไม่เหมาะนะครับงานแบบนี้ไม่เหมาะจริงๆ <laughs> งานสวนอะของเขาเลยทางของเขาเลยนะครับผม เห็นไหมยืดอาร์มยืดอะไรเนี่ยมันออกได้ไม่เยอะนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวผมยืดยืดต่อให้ ยืดดันดูดิ โอ้ยแรงเฮ้ยแรงอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระบอกหลุดกระบอกหลุด แรงอยู่นะท่านผู้ชม ผู้ชมว่าแรงปะ ดูมันดันเนี่ย โอ้ยอันนี้มึงจะมาทำไมเนี่ย เออผมมองว่าใช้แบบคลิกซ้ายดีกว่าว่ะ ใช้แบบคลิกเลื่อนเอาดีกว่าว่ะดีกว่าแบบนี้อีกผมไม่ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปปรับเดี๋ยวค่อยไปปรับ เออผมชอบไอ้โอ้โห เวลาทำไมกับเอ่อไฮดรอลิก ตรงกระบอกอ่ะเวลามันยืดยืดยืดบุกกี่ทำไมมันไม่สุดอ่ะท่านผู้ชม อุ้ยแรงนะเวลาขุดแม่งสมจริงซะด้วย มีแบบกึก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 ด้วยนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวลองกลางคืนให้ดูด้วยนะ โอ้โห โคตรดีเลย เดี๋ยวลองพาลองกลางคืนให้ดูด้วย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเหมือนแบบมันเหมือนขุดไม่เข้าจริงๆอ่ะ ระวังงามหักนะ อ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่งั้นงานก็จะไม่ออกนะ <laughs> คุณอยู่ยอมเดียวครับผม ยอมเดียวครับผม โอ้โหขุดอยู่ยอมเดียวนี่นะลูกพี่ เดี๋ยวจะลองกลางคืนให้ดูนะครับก็เป็นสักอ่าไนท์แล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองกลางคืนให้ดูมืดๆเลยเนี่ย อ่ามืดนะถือว่าก็มืดอยู่พอสมควรนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองลองไฟอันดับแรกครับอ่าลองไฟปึ้ง อันนี้เป็นไฟไหนวะเนี่ยไฟหน้าเหรอ มึงจะเปิดทำไมอะไฟหน้าผมจะเปิดไฟหลัง ฮะ ฮะ มองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเอาเอาจริงนะ โอ้โห โหดูดูเห็นนะมันเห็นนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไฟไหมมันเห็นนะแต่มันฉายไปไกลนู่นอ่ะ อืม สรุปโดยรวมเนี่ยก็โอ้โหต้องพับอีก ก็คือทำงาน เขาเรียกว่าทำงานกลางคืนไม่ไม่น่าจะได้นะครับ วันนี้ขับขยับมาไกลเกิน โอ้ดูเอวสวิงเขาเนี่ย เฮ้ยตะเปาะตะเปาะน้องตะเปาะ ทำงานกลางคืนไม่ดีเพราะว่ารถเขาไม่มีไฟนะครับแทบไม่มีเลยแหละอ่ะ มีก็เหมือนไม่มีอ่ะโอ้โห ไม่สว่างขนาดนี้เอามาทำไมวะ ถือว่าเป็นดีครับถือว่าการทำงานก็ถือว่าดีคล่องแคล่วว่องไวนะครับท่านผู้ชม ดีเลย ขับเหมือนกันครับขับเหมือนกัน ไม่ต่างกันมาก โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ไป